สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน
สวัสดีครับผม
วันนี้คุณหมีนำเสนอเลย
โตโยต้าไดนา
โตโยต้าไดน่า
ใช่ครับผม
ป้ายเล็ก
ป้ายเล็กไม่ติดเวลา
Okay.
แต่บอกก่อนนะรถประกอบ
ใช่ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวพามาดูว่าไอ้รุ่นนี้รถห้าง แทบไม่มีด้วย
<laughs>
<laughs> นะครับ คันนี้พิเศษนะคันนี้พิเศษนะราคาก็พิเศษสภาพก็พิเศษ เครื่องยนต์นี่ว้าวเลย
ครับ
Okay.
คุณหมีเชิญ
กลับมาหาเราตามสภาพอีกแล้วแต่
ลุย
ตาม
ช่วงอะไรช่วงอะไร
ฮะ
ช่วงอะไรตามสภาพ
ตามสภาพ
นี่ถ้ามีเรตติ้งช่วงนี้มันคนเยอะที่สุดนะคุณหมี ช่วงเนี้ย
ล้อผ่านะครับ
สี่เลย
สี่เลย
เพลา
เพาลอยกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย
ลอย เพลาใหญ่ด้วยนะ
power โอ้โหวิทยุออกจากห้างอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ คันนี้ผมไปซื้อมานะครับพี่ๆคันนี้ผมไปซื้อมาจากโรงไม้
ครับ
ที่แจ้งวัฒนะนะครับไม่ใช่โรงไม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับ เห็นสภาพแบบนี้นะคุณเหม
ครับ
คุณรู้ว่าลูกค้าเข้าศูนย์16 ปีเนี่ย เช็คประวัติได้เลยนะครับโตโยต้านนทบุรี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ตลอดนะคันนี้ ไม่ได้โกหกนะไปเช็คได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่า มีอะไรดีมั่ง
มือเดียว
มาเลย
ครับผม
ดูกระบะคัสซีเดี๋ยว insert ให้เลย
ดูคัสซี
ส่งคัสซี ยาง4เส้นเต็มเลยนะคุณหมีมิชลิน
ครับ ดูจากพื้นกระบะแล้วโหดูแลรักษาดีมากเลย
XCD2 นี่เขาบอกว่าไม้อะไรนะคุณหมีผมไม่แน่ใจอ่ะไม้อย่างหนาเลยเนี่ย2ชั้นนะ
ครับ
ข้างล่างก็ไม้ดีนะ เดี๋ยวจะไอ้นี่ภาพให้ดูข้างล่างก็ไม้ดีข้างบนเหมือนไม้อะไรอ่ะไม่แน่ใจอ่ะไม่มีความรู้นะครับ
เหมือนเอาตัวนี้มาทับอีกเป็นชั้นหนึ่งครับ
ใช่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 คุณหมียางอะไรไม่เคยลงพื้นนะ
Okay. <laughs>
อ้าวคุณดูดิ
ไม่ติดเวลาตามสภาพ
ลูกค้าซื้อไปใช้16ปีคันนี้ นะครับ ประกอบมาเมื่อ16ปีที่แล้ว500,000กว่านะพี่ๆ500,000กว่านะ นี่ อันนี้ผมรู้จักด้วยนะเนี่ย แคลายเฮียไพรัตนะครับแต่ว่าเฮียแกเสียไปแล้วนะเนี่ยอันนี้ผมรู้จักด้วยนะ ที่ต่อมาเนี่ย ดูดิพี่ๆ16ปี ยังอยู่เลย นะครับ <laughs> ยังอยู่เลย แห้งเดิม
110 110นะ
ใหญ่ เครื่องใหญ่ผมเดาประมาณนั้นนะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
ผมว่าต้องมี110 120หรือเปล่าวะคุณหมีผมว่าเครื่องเหมือนตัวนั้นเราอะ ตัวที่เราเคยขายไปคลิปคันแรกในคลิปอะมัน 130มันน่าจะตัวเท่านี้นะเครื่องเดียวกันนะ
จำได้เลย ตัวนั้นขายไปขอนแก่น ครับ เครื่องเดียวกัน
ผมไม่แน่ใจนะพี่ๆแต่ผมตีไปประมาณนี้แล้วกันผมก็ไม่มีข้อมูล
โช้คตัวใหม่ด้วยเพิ่งเปลี่ยนนะเนี่ย
โอ้คุณหมีดูคอมแอร์ซะก่อน
ใช่
คุณดูคอมแอร์ซะก่อน
คุ้มมากครับ สีสันธรรมดาครับเพราะว่ารถมันตามสภาพเราไม่ได้เก็บสีอยู่แล้ว
ติดเครื่องคุณหมีติดเครื่องดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไอ้นี่หน่อย เป็นไง ยังไม่ได้ยินเสียงไดเลย
<laughs>
ไดสตาร์ทยังไม่หมุนเลยติดแล้วนะครับ เครื่องฟิตมากนะครับ แห้งจัดเลย แหนบหน้า แหนบหน้านะครับ
แหนบหน้านะครับ
แห นบหน้าแหนบหลัง คุณหมีดับเครื่องเสียงดัง เดี๋ยวมาราคาดีกว่า
แหนบหน้า power โอ้ครบหมดอะกระจกไฟฟ้า <laughs>
ก็ต้องบอกว่า ในราคานี้ตัวนี้ แม่ น่าสนใจที่สุดนะครับพี่ๆน่าสนใจที่สุดนะครับผมพูดได้เลยนะครับนี่ครับร้านป่าเขาป่าแกนิสัยดีนะครับป่าแกบอกเฮ้ยน้องต้นเอาไปเลยมีกำไรกัน นะครับแต่ผมซื้อป่าเข้ามาเต็มข้อเหมือนกันนะพูดตรง ราคาดีกว่า
เอา 198,000 บาทครับ
โอ้ขายงี้ไม่ขาย200,000ไปเลยอะ
ฮะ
ขายอย่างนี้ไม่ขาย200,000ไปเลย
ลูกค้าจะโอนเอง หรือให้เราโอนให้ราคาเดี๋ยวคุยกัน
เอาเงี้ย19.8โอนให้เลย
อ๋อได้เลยครับ 19.8โอนให้
จบไป ไม่ต้องมา เกี่ยงกันใครโอนใครอะไร19.8ผมโอนให้เลย ราคานี้นะ โอนให้ ส่งให้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่โอนอย่างเดียวส่งให้ด้วย
ใช่
รับประกันว่าเติมน้ำมันถึงไหนคันนี้วิ่งถึงนั่นแล้วกันผมมั่นใจว่าเครื่องดีแอร์เย็น
<laughs> ใช่ครับเครื่องดีแอร์เย็น
เย็นไหม
เย็นครับ
พวงมาลัย power
power
คือลูกค้าเนี่ย มั่นใจกับรถคันนี้มากมี 2-3 คันนะมีหัวการ์ตูนอีก2 คันเขาบอกว่าถ้าเวลาไปเอาไม้จากยุทธยาเนี่ย
ต้องเขาตัวนี้ไปเลย
เขาบอกว่า16 ปีไม่เคยเป็นอะไรอ่ะ ไม่เคยมีปัญหากลางทางไม่เคยเป็นอะไรเขาบอกมั่นใจที่สุดก็คือคันนี้ นะครับ อันนี้ครับป๋าที่เขาขายมาเขาไม่ได้มาใช้แล้วนะไม่ใช่เขาซื้อรถใหม่นะเขาเหมือนเขาเริ่มคือเหลือเยอะแล้วว่าง่ายๆพูดอย่างนั้นดีกว่าลูกแกไม่ค่อยไอ้ลูกแกไปมีอาชีพอย่างอื่นไปนะครับแกก็จะพยายามไม่ค่อยทำแล้วง่ายๆแกอายุมากแล้วนะครับป๋าแกโห รวยหลายร้อยล้านนะครับ ก็ ลองดูนะครับนี่ป้ายยังเป็นยิ่งรวย นะครับ ซื้อไปใช้รถแบบนี้ คือคันนี้ต้องบอกก่อนเลยใครโทรมาหาผมคุยราคากับผมโอนมัดจำมาก่อนผมให้คนนั้นเลยนะ ผมไม่รับ การจองโดยที่ไม่มีโอนเงินนะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะ
จองก่อนได้ก่อนครับ
รถผมขายชัดเจนผมมีวิดีโอผมมีคลิปให้ดูผมมีทุกอย่างให้ดูนะครับค่อนข้างชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นผมขอให้สิทธิ์กับพี่ๆที่โอนเงินมัดจำมาให้ผมแล้วกันนะอย่าว่ากันนะ ของซื้อของขายนะครับ
ครับ
พี่ๆโอนตังมาผมเก็บรถไว้ให้เลยรถผมคัสซีผุเครื่องไม่ดีอะไรที่มันไม่ตรงตามที่คุยกันไว้ ผมคืนให้ได้ แต่ไม่ใช่มาถึงบอกเมียไม่ชอบไม่เอานะครับ <laughs> คุยกับเมียให้เรียบร้อยเลยผมจะได้ คือรถแบบนี้คนต้องการใช้ก็มีเยอะ
ครับ
นะครับผมก็อยากให้พี่ๆเอาไปใช้กัน แล้ว ข้อดีของรถพวกคันนี้เลยเอาคันนี้เครื่องดีมาก พี่ๆมาดูติไม่ลงแน่นอน
ครับ
สตาร์ทไดไม่หมุนเลยติดแหละ <laughs> เครื่องดีมากนะครับ ต้องบอกงี้เครื่องดีมาก ปรับน้ำหนักแล้วนะคุณหมีในเล่มลงเป็น2 ตัน 100 โลเรียบร้อยนะครับภาษี1 กันยายน
ครับ
64ไม่ขาดนะ ซื้อ โอนให้ขับส่งให้
ครับ
ถ้าไปโอนเอง ไม่ต้องส่ง มีราคาลดให้ แต่คันนี้ขับโอนขนส่งได้เลยนะผมแจ้งแบบนี้เลยว่าขับโอนที่ขนส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่า
ครับ
น้ำหนักไม่เกิน
ใช่ครับ
นะครับคุณหมีนะครับพี่ๆลองดูเป็นตัวเลือกแล้วกัน 200,000 บาท 19.8 เนี่ย ผมว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นมวยเนี่ยหาคู่ต่อยไม่มีแล้วนะ
ใช้งานคุ้มครับแสนก็
ไม่มีแล้วนะคุณหมี
ใจก็
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ถ้าเทียบกับผมในเต็นท์ไม่มีเลยนะครับ หลังจากตัวนี้ไปก็คือเกียร์จัมโบ้เลยนะครับ ถ้าขึ้นจากตัวนี้ไปก็คือหัวการ์ตูนจริงๆตัวนี้เนี่ยอธิบายนิดนึง อันนี้เป็นคู่ซีหัวการ์ตูนมาเลยนะ คู่กันมาเลยนะ แต่เนื่องด้วย Isuzu เนี่ยได้รับความนิยมเยอะกว่า ก็ยอมรับกันตรงๆนะครับ เยอะกว่า ตัวนี้ก็เลยหายไปจากประเทศไทย แล้วก็ราคาก็เลยด้อยลงไปนะครับ แต่ว่าอะไหล่มีไหมเชียงกงมีเยอะนะครับ แล้วถูกด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าบางอย่างก็ลดมาน้อย
ใช่
นะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ย รับประกันได้ว่าใช้กันยาวๆ ในราคานี้
ครับ
ลงทุนถ้าวิ่งอะไร วิ่งอ้อยวิ่งเกษตรเนี่ย ปีเดียว
ปีเดียวคืนทุนแล้ว
จบเลย
ครับ
นะครับ ก็ลองดูสำหรับพี่ๆที่จ่ายสดแล้วไม่ต้องปวดหัวกับอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโลกเราจะเป็นยังไงครับ โควิดจะมาอีกไหมจะมีโคมากกว่าวิดไหมหรืออะไรไม่รู้ แต่ถ้าซื้อเงินสดวันนี้หลับสบาย วิดก็ไม่กลัว
ครับ
ถูกต้องไหมครับ ลองเป็นตัวเลือกดูนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเก่าดีหรือเก่าไม่ดี หรือว่าใหม่ดีหรือใหม่ไม่ดีนะครับ มันเป็นตัวเลือกความพึงพอใจพี่ๆตัดสินเอง พี่ๆพอใจกับสิ่งไหน นั่นคือดีที่สุดของที่พี่ๆควรจะเลือก
ใช่ครับ
ถูกไหมคุณหมี
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าผมอยาก NLR มันดีอยู่แล้ว แต่คือมันซื้อ NLR แล้วมันหลับไม่ค่อยสบายไงนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกผมก็ลงขายไว้เป็นตัวเลือก ผมมีรถเกือบทุก segment ผมอยากจะมีรถแบบนี้เยอะๆ เพื่ออะไร พี่ๆหลายคนที่โทรหาผมแล้วไม่ได้รถ โทรหาคุณหมีแล้วไม่ได้รถ มาหน้าเต็นท์เราแล้วไม่ได้รถ ไม่ใช่ว่านี่นะ คือเขามีพี่ๆเขามีตังค์แต่เขาเรียกว่าอะไร อยากได้ให้มันสบายใจอ่ะ มีล้านหนึ่งใช้100,000มีล้านหนึ่งใช้200,000โอเคมันสบายใจนะครับ ลองดู ฝากไว้เลย คันนี้ก็บอกผมว่าโตต้าสีเขียวมีคันเดียวนะครับ
เบอร์เดิม
เบอร์เดิม
085-348-2405 ครับโทรมาได้เลยโทรคุยราคาโอนจองรถเป็นของท่านแล้ว
ได้เลยได้เลย โอนก่อนรับก่อนนะครับคันนี้ไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
น้องเดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยว
ถ้ามีคนโอนก่อนผมขายเลย
ใช่ครับ
ผมพูดอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวจะว่ากันไม่ได้นะครับ เพราะเราเจอหลายท่าน น้องพี่จะถึงแล้ว มาจากเพชรบุรีมั่งมาจากอะไรต่ออะไร น้องพี่จะถึงแล้ว บางทีผมก็งงนะนนทบุรีมันก็ไม่ไกลนะบางที2 วันยังไม่ถึงเราก็ไม่กล้าโทรไปตามให้พี่เขามาถึงอย่างว่า <laughs> นะครับ เข้าใจกันนะครับ ผมเป็นคนรับปากคนแล้วผมแน่นอน ผมเป็นคนคำไหนคำนั้นนะครับ พี่ๆไม่ต้องกลัว แต่ว่า รถผมถ่ายชัดละเอียดอธิบายชัดเจนแล้วผมสามารถรับผิดชอบได้ถ้าผมบอกกับพี่ๆว่าตรงนี้ดีนะตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้ดีนะ แล้วมาถึงแล้วมันไม่ดีจริงๆไม่ดีอย่างที่เราว่านะคุณหมี
ครับ
เรายินดีนะครับคืนให้เลย ถูกไหมคุณหมี
ครับผม
ซื้อขายสบายใจนะครับซื้อขายสบายใจถูกแพงเป็นเรื่องพี่ๆตัดสินแล้วแต่ ถูกแพงเป็นเรื่องของพี่ๆความพึงพอใจนะครับแต่ซื้อขายกับผมผมรับประกันสบายใจ นะคุณหมี
ครับผม
ผมเจอช่วงนี้ ฝากเตือนพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในการซื้อขายรถนะผมเห็นในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะคุณหมี มีการหลอกวางมัดจำนะครับพยายามนะครับ พยายามเอาพ่อค้าที่เชื่อถือได้หรือว่าที่เขามีเต็นท์มีอะไรจริงๆนะครับไม่ได้บอกว่าที่ผมปลอดภัยนะทุกที่ปลอดภัยทุกที่ที่เขา เรียกว่าอะไรคุณหมี ทำมาหากินแบบสุจริตนะครับทุกเต็นท์นะครับผมเชื่อว่าทุกเต็นท์เขาไม่มีปัญหาแต่พี่ๆเราไปเจอคนบางคนที่ ใช้ช่วงจังหวะถูก อันแรกเลยถูก
ถูก
เนี่ยหมดกันไปนับต่อนับและถูกเพราะคำว่าถูกนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูที่เต็นท์ที่มาตรฐานแล้วกันไม่ใช่บอกว่าใช่ที่ผมที่เดียวทุกที่ครับหลายหลายที่เขาโอเคหมดนะครับเพื่อนร่วมอาชีพกันนะครับคุณหมี
ครับ
ซื้อที่ไหนแล้วสบายใจซื้อที่ไหนแล้วถูกใจซื้อที่นั่น นะครับแต่ถ้าชอบผมมาซื้อผมขอบคุณมาก <laughs> นะ
ตามนั้น
ล้อเล่นพี่ๆไม่ซื้อก็ได้มาคุยมาเที่ยวมาเล่นกันมานั่งคุยมานั่งดูหาข้อมูลไม่เป็นไร คุณหมี
ครับ
รอรับ
อยู่หน้าร้านทุกวันครับ
ตลอดคุณหมีอยู่ตลอดนะครับถ้าไม่เจอคุณหมีแสดงว่า คืนที่ผ่านมาหนักนะครับ
ผมหยุด
คุณหมีก็จะคุยไม่ค่อยออก เช่นวันนี้นะครับ
ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์เพจเรา ครบ 30,000ยังครับ
นะครับ ยัง
<laughs> ยังนะ
มีเลขเด็ดไหมมีเลขเด็ดไหม
ไม่มีเลยเนี่ยมีเลขเด็ด
ไม่มี <laughs> อ้าวนะครับวันนี้จริงๆถ่ายวันที่15แต่คลิปออกไม่ทันหรอกพี่ๆถ้าเกิดดูคันนี้ก็งวดหน้า
198,000 บาท
<laughs> จบเลย
โทรเลย
โอน ส่ง
เรียบร้อยฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีหมดฟรีหมดจัดการให้เลยราคาโทรมานะครับพี่ๆอยากเอาไปใช้โทรมาต่อรองได้ตามสมควรนะครับผมไม่ใจร้ายหรอกผม คุยง่ายนะครับอ่ะก็วันนี้ก็เท่านี้นะคุณหมีนะ
ครับผม
พอดีลูกค้าอยู่หน้าร้านนะครับผมมา2คนไม่มีคนอยู่นะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะครับ อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับที่ติดตามรับชมโอเค